พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ชัชวาลนะครับ ชัชวาล Channel นะครับ หรือช่องชัชวาล Channel นะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขออนุญาตนะครับ กด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นเอาสนุกนะครับ ไม่ได้ถึงกับ เป็นนักแข่งอะไรนะครับ ก็วันนี้นะครับมีคนเล่นอยู่สามอ่าโทษทีครับ หกร้อยสามสิบสี่คนนะครับ ผมอยู่มือหมากอนุบาลนะครับ เดี๋ยวเราสุ่มเข้าไปในเกมนะครับ อ่า คู่ต่อสู้นะครับ มือหมากอนุบาลนะครับ ก็อัตราการชนะนะครับ ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับ สูสีนะครับ เรามาดูรูปเกมกันนะครับ ดูลักษณะหมากนะครับ อ่า ต้องบอกว่ามัน ยังเป็นเกมแรกๆอยู่นะครับ ผม ผมยังไม่แบบ ยังไม่ได้อุ่นเครื่อง ยังไม่ได้วอร์มอะไรมานะครับ ก็ บางทีเล่นอาจจะผิดพลาดนะครับ อ่า จังหวะนี้นะครับ คู่ต่อสู้พลาดนะครับ เราลักไก่เลยนะครับ เราเดินหมากนะครับ เดินหมาก อ่า ตัวนี้นะครับ เดินขึ้นไปที่หมายเลขสิบหก เพราะว่าเราบังคับกินอัตโนมัตินะครับ ดูลักษณะนะครับ ครับ อันนี้ถือเป็นช็อตนะครับ ช็อตพลาดของคู่ต่อสู้เลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเขาจะเดินหลบ เขาก็ไม่ได้เข้าฮอต ถ้าเขาจะเข้าฮอตก็ต้องเสียหนึ่งตัวนะครับ ก็ถือว่าเกมแรกเราได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบมากนะครับ
เขากลับบ้านไหมแล้วไม่กลับหรอ เออจะไปกี่โมงไม่รู้
อ่า ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็กินฟรีไปเลยนะครับ เข้าไปเลยนะครับ
ก็คือคิดว่ายังไงแต่พี่อะขออนุญาตไปอ่าถวาย เช้าพ่อพี่ก่อนได้ไหมล่ะ
ครับ เกมแรกนะครับ เราเป็นฝ่ายชนะนะครับ
พี่ก็อยาก
อ่า มาดูเกมที่สองนะครับ
แต่ว่า
ก็ต้องถือว่าเกมเมื่อกี้นะครับ เหลี่ยมลายนะครับ เราชิงเหลี่ยมได้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้อาจจะเผลอนิดนึงนะครับ เอามาดูเกมนี้ครับ คู่ต่อสู้จะแก้ยังไงนะครับ ลักษณะเหมือนคู่ต่อสู้จะแพ้หมากที่ เป็นลักษณะทิ้งร่มอะครับ หรือว่าดันตรงกลางอะครับ ลักษณะอย่างเงี้ย เราลองดูว่าตอนนี้จะแก้ยังไงเนี่ยครับ คือเข้ามาอย่างเงี้ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราปล่อยกินเฉยๆไปเลย เพราะเรากินต่ออีกสามตัวนะครับ
จะเป็นโบราณเจกัน
เนี่ยครับ
เก้า
ก็ไม่ต้องคิดอะไรนะครับ ก็ถือว่าได้เปรียบมากๆนะครับ แค่เดินให้จบเกมไปนะครับ ครับสำหรับเกมที่สองนะครับ เราก็เป็นฝ่ายชนะอีกเช่นเคยนะครับ ก็ถ้าพอเป็นเทคนิคได้เป็นอะไรได้ก็เอาไปปรับใช้เอาเองนะครับ ก็ขอบคุณที่ ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ